อ่าแม่มาพบแม่นมนะคะ วันนี้แม่นมจะพาเข้ามาเก็บเกี่ยวข้าวในฤดูกาลแล้วนะคะ ข้าวนาปรังนะคะไปไปติดตามกันใกล้ๆเลยค่ะอ่ะเปลี่ยนแว่น ดูนะดูบรรยากาศข้างบนนะ นะ ไปกันค่ะแม่นมจะพาเดินนะคะพาเดินนะ ได้ยินเสียงไหมคะได้ยินเสียงจักจั่นร้องไหมคะ จักจั่นเรไร นะ จักจั่นจักจั่น ฟังนะฟังนะเดี๋ยวเราจะอ้อมไปหลังบ้านนู่นนะนะให้เห็นจัดจ่าว่าเขา จะกี่ไร่กี่นั่นนะประมาณนั้นชมบรรยากาศไปรอบๆได้ยินเสียงไหมเสียงรถไถค่ะ บรรยากาศนะวันนี้วันที่หนึ่งพฤษภานะทุกท่านค่ะ วันที่หนึ่งพฤษภานะคะ นะคะแม่นมจะพาไป ไปเลาะแต่งชุดบ้านๆ ไปค่ะ ได้ยินเสียงไหมคะ เดินไปเดินไปยาวๆ ไปดูว่าเขาทำอะไรกันตรงไหนนะ เขาเอาเอารถมาเกี่ยวข้าวนะเขาเรียกว่ารถเกี่ยวข้าวรถดูดข้าวแถวนี้เขาจะเรียกรถดูดข้าวนะคะทุกท่าน จะรวดเร็วเนาะเป็นข้าวนาปรังนะคะ วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาพายุเข้านะ ช่วงนี้พายุเข้า ถ้าจะหยุดหยุดแค่แค่วัน วันพอหยุดอากาศร้อนมาก ร้อนจนทนไม่ไหวเลยนะ ใจสั่นวิววิวเลยนะ ฟังนะ เกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบแล้วปะ ดูนู่นนะนะ นู่นเลย ให้ดูกันจะๆเดี๋ยวเราไปตั้งหลักตรงไกลๆนู่นนะนู่นนะคะ นู่นเลยนะนู่นหลานมาแล้ว นู่นเห็นไหม เห็นแล้วยัง เห็นแล้วเนาะนั่นนะบริเวณนั่นเลยแหละ นู่นหลานก็ขี่มอไซค์มาแล้วนะเจ้าของนานะประมาณนี้ อ่ะเราไปอยู่ตรงร่มตรงนู้นดีกว่าเนาะ เก็บบรรยากาศโดยรอบ น่าจะเอาออกให้หมดหรือเปล่าไม่รู้อันนี้ก็ยังไม่ได้ปลูกเขาออกเองนะตรงเนี้ย อันนี้ก็ของหลานนะคะ ยาวไปยาวไปค่ะ เราจะไปเจอดอกอะไรเนาะที่เราปลูกไว้สมัยแต่ก่อนนู่นเราไม่เคยเห็นดอกเขาแต่ เขาออกดอกมาสวยมากทุกท่านค่ะเก็บบรรยากาศมาฝากทุกท่านนะคะแม่นมชีวิตเรียบง่าย นะ เขาเกี่ยวข้าวนี่คือวิถี วิถีบ้านๆนะคะ เจอค่ะเออ โอ้ระหว่างนี้เอง นะ เห็นทุกอย่าง เอวังโหนโตก็อยู่ตรงนี้เด้อ ไม่รู้เหมือนกันนี่ไงต้นนี้ไงที่มันออกดอกสีเหลืองๆนี่ ที่เรามาปลูกคือต้นฮอกมะกลนี่นะ นี่นะไปดูต้นใหญ่ของเขาเด้อ ต้นใหญ่ของเขาอันนี้ต้นใหญ่ลูกตรงนี้สีดอกนี่ไง นี่ไงนี่ไงเห็นไหมเหลืองอลามนู่นน่ะนะ เหลืองอลามนี่ต้นเขาใกล้ๆที่เรามาปลูกนะเนี่ย เห็นไหมทุกท่านค่ะ เห็นดอกเขาไหมสวยไหมเพิ่งเห็นครั้งแรกเลย สวยมากนะสวยนะ สวยค่ะสวยสวยสวยนี่ต้นเขา ต้นฮอกมะกลนี่นะ แต่อันนี้ต้นอะไรไม่รู้หลานเอามาปลูกอันนี้ก็เหมือนกัน ต้นดอกแก้วหรือเปล่าอันนี้อันนี้เอามาปลูกแนมอีกอ่ะ เห็นไหมเขาปลูกสองชั้นอีกอ่ะนู่นนะตั้งแต่ไหลนู่นนะนะ อันนี้แบ่งขายให้หลานนะคะให้หลานไม่มีทางเดินนะ ต้นต้นอันนั้นด้วย เนี่ยต้นอะไรหรือว่าต้น พยุงเหรอ ใช่ต้นพยุงหรือเปล่า เห็นไหมอันนี้ที่เราปลูกไว้ ที่เราปลูกก่อนหน้าไว้ก่อนจะตัดให้หลานหลานนะเห็นไหม สวยไหมคะ สวยไหมคะนู่นเสียงรถไถเอยเสียงรถดูดข้าวเขาดังตุ้ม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  สวยเนาะ สวยไหมคะทุกท่านคะสวยค่ะ โอ้โหนี่ฝีมือของเราที่เราปลูกไว้นะ ต้นฮอกมาคนนี้นะที่เรารู้ก็รู้นะ นะคะ ตอนนี้ที่มามุดมาตรงนี้รู้ไหม มีอะไรรู้ป่ะดอกหญ้าค่ะเต็มขาเลยค่ะ มุดจะเก็บคอนเทนต์เก็บอันนี้นะ ตอนนี้ขา เต็มไปด้วย เต็มไปด้วยอะไรรู้ไหมดอกหญ้าค่ะ ดอกหญ้าล้วนๆนะปะเราไปมุดดูอ่ะ นี่ไง นี่ต้นสะเดาที่มาเอา ผลของเขายังตกค้างอยู่นะ นะคะ ขายอีกก็ไม่เป็นไรได้เยอะแล้วแหละ แต่พี่จงบอกไม่เอาไม่เอาก็ยัดเยียดแหละ รอตากแห้งก่อนเด้อ อืม มา ตามมาดู บรรยากาศนู่นน่ะนะ นี่ค่ะแก่ก็แก่แล้วนะคะ เขา พร้อมที่จะเก็บผลผลิตแล้วนะคะนั่นค่ะ นู่นเลยค่ะธรรมชาติล้วนๆเลย ตอนนี้แอดเก็บ อ่าเก็บบรรยากาศมาฝากนะเวียนหัวหน่อยต้องขอโทษขออภัยนะคะ น่าจะเก็บให้หมดละวันนี้น่าจะ จบทุกอย่างอ่ะนี่มานี่เรา มานี่นะคะรถรถเกี่ยวข้าวนะ รถเกี่ยวข้าวสินะเขาเรียกรถเกี่ยวข้าว อืมธรรมชาติล้วนๆโอ้โอ้โอ้ขากล้องเวียง ขากล้องเวียงค่ะทุกท่านค่ะ อืม นี่เห็นไหม นี่คือธรรมชาติ อัปเดตให้ดูว่าเป็นอย่างนี้นะเวลานี้นะฟ้าฝนก็นั่น เห็นไหมไม่แน่ใจเขาตากแดดหรือเปล่าไม่รู้ดูนกดิ ป้าที่เขาสวยสง่าผ่าเผยเลยนะ อือฮะไม่เขา เขาเอานั่นเลยหรือเปล่าเขา ดูดแล้วก็ส่งเลยหรือเปล่า นู่นบ้านน้าหลังต่างงานอยู่ตรงนู้นบ้านเนี้ยเจ้าของนานี่แหละอืม ใช่หมดอ่ะนู่นเนี่ยฝั่งเนี้ย เนี่ยที่เราแพนกล้องมาใช่หมดนะแต่เขาขายแล้วจะเหลือแต่บ้านหอพักที่ว่าหลังคาแดงๆอ่ะนะ นอกจากนั้นมาก็อ่าอะไรระหว่างกระเบื้องนั้นนะขายหมดแล้วตรงเนี้ยขายหมดแล้ว ไม่รู้ข้างหลังขายหมดหรือยังไม่รู้ไม่แน่ใจน่าจะขายหมดแล้วมั้ง มันเยอะเกินอ่ะนะไม่รู้อะไร เก็บเอาไว้อะไรนักหนาแล้ว แก่แล้วนี่ นี่นี่เนี่ยเขาก็กระดกกระดกกระดกอันนี้อัปเดตนะคะท่านค่ะ อัปเดตค่ะไม่มีอะไรไม่มีคลิปเนาะอัปเดตให้ดูว่าจะมาอัปเดตจนกว่าจะเก็บเกี่ยวเนี่ยนะอันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูแล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะนี่ค่ะ แต่แล้วเราก็จะไม่เห็นแล้ววันนี้วันที่หนึ่งพฤษภานะคะ ที่หนึ่งพฤษภาเขาก็จะมาเก็บเกี่ยวผลผลิตตรงนี้แล้วนะคะนี่ค่ะ ไม่มีละหลังจากนี้ก็ในฤดูกาลเนาะ โน่นเห็นไหม โน่น ถ้าเราซูมมันแตกนะภาพมันแตกนะท่านค่ะให้ดูแค่นี้ก่อนเด้อ อย่างน้อยก็ยี่สิบนาทีก็พอเนาะของเราเนี่ยนะเดี๋ยวก็จะเก็บ บรรยากาศอย่างอื่นมาดูด้วยนะให้ชมด้วยนะ อ่ามาดูผลงานมาดูผลงาน มาดูอะไร นี่แหละที่แอดเก็บไว้ให้พี่โจงนะมีอีกพี่โจงมีอีก มีอีกค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเห็นไหมยังมีอีกนะปล่อยให้เขาร่วงไปเนาะปล่อยให้เป็นอาหารนกหนูไปเนาะ แล้วก็พอแล้วแหละแค่นี้แหละนะที่พี่จงจะเอาไปเป็น เขาเรียกอะไรเนาะ เอาไปเพาะพันธุ์นะนะ เอาไปขยายพันธุ์ขายได้นะพี่จงขายได้เด้อ แต่บ้านแม่ดมเขาไม่นิยมเขาก็มีเหมือนกันนะมีเหมือนกัน มีเหมือนกันค่ะ ไปค่ะเซอร์เวย์เลาะรั้ว เลาะเลาะเลาะไปค่ะ อ้อยดำนะเห็นหลานบอกว่าอ้อยดำอ้อยดำอ้อยดำก็มาแล้วค่ะอ้อยดำมาแล้วค่ะ คุณขอบคุณค่ะ อ้อยดำก็มาแล้วเด้อค่ะโอเคนะคะ โอเคค่ะ อืมอือหือ อือหือโอเค กับผักมะคอนของเรา นี่ผักนี้ก็ยังมีอยู่อันเนี้ยถ้าหน้าฤดูฝนเนี่ยเขาจะฝาดนะเขาจะไม่อร่อยด้วยเขาก็ไม่นิยมอะนะ แต่ก็ไปทำได้เด้อลุงนั่นแกก็ชอบแกแกงอะแกงได้เนาะ มีหมูมีอะไรถ้าแกง ที่จริงอะเก็บไปก็ได้เนาะ เก็บไปไหมอาจจะเก็บไปดีกว่า เก็บดีกว่าเนาะนี่ โอ้ยไม่ได้เอาถุงอะไรมาสักอย่างเลยเก็บดีกว่า เอาไปยำก็ได้ แล้วก็มีต้มมะขามก็ได้นะมะขามเปียก โอเคค่ะนี่ เก็บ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  ในฤดูกาลเก็บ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 เนี่ย โอ้ยขอโทษด้วยขอโทษเนี่ยข้างบนมันเยอะอีก อาบน้ำเหรอคะเนี่ย ได้ยินเสียงรถ รถ ก็เลย มาเก็บให้ดูนะ โอ้ยร้อน เอาให้จบ ไม่จบไม่หยุดนะ โอ้ยตายแล้ว น้ำฝนหยดใส่เบ้าตาเลยเต็มเต็มคาราเบลเลย อ่าฮะวันนี้หลากหลาย ไปหาถุงมาใส่ไหม เนี่ยอ้วนอ้วน อ้วน อ่ะเรามีมะขามเอามะขามใส่ดีกว่า ไปหาถุงมาใส่ได้กลับมาอีกรอบหนึ่งไหม อ่ะ อ้อมก่อน อ้อมก่อนอ้อมก่อนนี่นี่ นี่ก็ได้ อ้อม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 นี่ก็ได้ อืมอันนี้ก็สวยอยู่นะ สวยอยู่เจ้าค่ะอันนี้ก็ยิ่งสวย สวยค่ะสวย สวยดี โอ้ย ตอนนี้รู้ไหมฝากางเกงมีแต่ มีแต่หญ้าดอกหญ้าอย่างนั้นค่ะ นี่ ร้อยนะแว่นมาแล้วค่ะ เรียบร้อย โอ้โห บอกเกินสิบน นาทีเนาะแล้วเลยเนาะ สุดยอดเลยอ่ะนู่นน่ะ ก็นั่นเนาะ เฮาหลวดมันนะทำน้ำปีเลยบอ <laughs> ไม่ต้องได้ว่างแล้วว่ะ ได้ไหม ดีแล้วเหรอเขาจะได้มีงานมีการทำ เศรษฐกิจมันแย่เขาได้ตรงนี้มาก็โอเคแล้วแหละ ปีนี้น้ำดีเนาะทุกอย่างดีหมดเลย เนี่ยค่ะมาแล้วค่ะเนี่ยเสร็จละอีกห้านาทีก็เสร็จแล้วเด้อ เออเดี๋ยวเก็บผักนี้ต่อ เก็บผักนี้ต่อค่ะ อ่ะเห็นไหม เสร็จแล้วนะดูดูดูใกล้ๆดูใกล้ๆ ดูใกล้ๆ เสร็จ อนุญาตเด้อขออนุญาตเด้อนะเด้อ อ่า อ่ามันจะเลี้ยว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  ไว้ไว้เถอะ ว่า ไฮเทคมาก โอ้แน่ โอ้ โอ้ ถ้าเราอยู่ตรงนั้นโดนเต็มเต็มเต็มคาราเบล ด้วยเทคโนโลยีนะลูกนะคะเรียบร้อย โดนเต็มๆนั่นน่ะ เสร็จเรียบร้อยโล่งโจ้งหมดแล้วนะเนี่ย เห็นไหม เรียบไม่เหลือค่ะข้าวปีนี้ไม่มีแล้วข้าวนาปลังไม่มีแล้วนะ เรียบร้อยโรงเรียนจีน หลังจากหลังจากเก็บเกี่ยวฤดูกาลเรียบร้อย ไม่มีอะไรนะกอไผ่เด็กๆก็เอาปลาออกจากสระเห็นไหม เห็นแวบๆ เห็นไหม ปลาลงกันละ อีกคนแล้วก็ <laughs> แวบเดียวแค่นั้นแหละ พี่น้องนะหมดแล้วเกลี้ยงแล้วไม่เหลือแล้ววันนี้มานะกวาดเรียบเลยไม่เหลือสักเจ้านะ เรียบร้อยนะณเวลานี้วินาทีนี้ ข้าวนาปลังเรียบร้อยน้องก็บ่นบอกว่า อุตส่าห์เอาน้ำออกละ ฝนมาตกลงมานะแต่ที่จริงไม่มีปัญหาหรอกมันเป็นมันเป็นรถจักรเนาะเครื่องจักรเนาะ ก็เรียบร้อยน้องก็ก็ผ่านไปเรียบร้อย ดีนะรอบเช้าเราได้เต็มๆมานะได้ ได้บรรยากาศที่หลานมายืนดูนะของหลานก็เกลี้ยงหมดแล้ว สรุปแล้วไม่เหลือสักไร่หมดแล้วฝั่งนี้ฝั่งเดียวที่จะทำนาปลังได้นะน้ำก็จะเก็บกักอยู่เนาะ แถวหน้าบ้านไม่ได้นะ นั่นไปดูแอปดูเด็กๆแอปดูเด็กๆนั่น อืม ไม่ได้ จะได้เฮโลก็ไม่ เปรี้ยงแล้วก็แดดเปรี้ยงเปรี้ยงด้วยนะหลังจากพายุผ่านไปพี่น้องเอ้ยเห็นไหม เห็นไหม เออแสงแดดมันก็สาดส่องลงมา เห็นไหม เปรี้ยงเอาเต็มคาราเบลเลยเนี่ยแดดเปรี้ยงๆเลยนะ เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง เปรี้ยงเปรี้ยงเลยเห็นไหม แต่ตรงนี้ไม่ได้ปลูกนะตรงนี้มันมาทำตามธรรมชาติเดี๋ยวเขาก็มารูดเอาให้ให้ไก่เขามั้งเนาะประมาณนี้นะ ที่ได้ยินเสียงในเสียงน้องๆนะน้องๆก็นี่อยู่หน้า งานตรงข้างหน้าบ้าน ข้างบ้านนี่แหละ ให้มาดูบรรยากาศว่าเรียบร้อย น้ำก็ยังมีเยอะน่าจะดำ ที่จริงอ่ะเขาไถกบกันแล้วนะเห็นฝั่งนู้นที่ที่นาดอนหน้าบ้านอ่ะไถกบกันแล้ว ไถกบคือจะทำนานาปีเนี่ยเนาะประมาณนั้นเนาะ นาปีนาปังนาอะไรต่างๆนานา เขาก็เรียน รู้กันนะแต่ปีนี้เพิ่งทำครั้งแรกแต่ประสบผลสำเร็จนะ คือเรื่องของเรื่องอะ เขื่อนอ่างที่อ่างเนาะน้ำล้นหลังจากน้ำล้นสปริงเวอร์นะสปริงเวอร์แล้วก็เขาก็ปล่อยปล่อยระบายระบายมานะ แล้วก็นะฤดูร้อนเมษาก็ คันคลองหรือว่าคลองล่องที่เขาเอาลงมาจาก อ่างเขาก็มีน้ำกั้นมีสวนลำยงลำไยเขาก็ปล่อยมาปล่อยมาก็มันเหมือนกับอยู่ตัวน่ะอยู่ตัวปุ๊บพอน้ำล้นเหลือชาวบ้านเขาก็กั้นเนาะกั้นเล่นสงกรานต์เมษากัน แต่พอสงกรานต์เมษาร้อนไม่กี่วันไม่เกินสามวัน พายุกระหน่ำมาค่ะ <laughs> วันวันวันเริ่มต้นเมษาเลยวันที่วันที่สิบสามพายุเข้านะจนถึงวันนี้วันที่ ที่หนึ่งนะที่หนึ่งวันที่สามสิบเนาะวันที่หนึ่งไอ้พฤษภาวันนี้หยุดวันนี้แดดเปรี้ยงๆไงนะอ่าไม่รู้ไม่แน่ใจว่าจะมา ตกตะตก ต้องตามฤดูกาลไหมพฤษภาก็จะมาแล้วนะอันนี้เก็บบรรยากาศคร่าวๆมาให้น้องเนาะ ได้บ่เบิร์ดได้ก็ได้เยอะเลยกะบาทแรกได้เยอะเลยกะเบิร์ด ไอ้ลังลังนกไม่ต้องเอาลงนะเบิร์ด ลังนกตรงนั้นไม่ต้องเอาลงนะสงสารเขาเนี่ยตอนเช้ามาเห็นเขามาเล่นตรงนี้เจ้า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 กัน มันเป็นธรรมชาติดิ
ถ้าล่าล่าล่าได้หมดพี่จริงล่าได้หมดนะ ไปไปล่าสองคนนี่ล่าล่าไปดูเลย ลูกพี่ลูกพี่ ไปนั่ง
ไอ้เบิร์ดไว้เก่งไอ้เบิร์ดอยู่ตรงกลางเลย ลากโอนไอ้เบิร์ดอยู่ตรงกลางไอ้เบิร์ดตัวเล็กไอ้เบิร์ดฟูได้ มันลอยได้เบิร์ดมันเก่งมันมีมันมีวิชาพิเศษ <laughs> ตัวมันเบาไง ตัวเบาให้มันอยู่ตรงกลางแหละให้มันจมไปเลย <laughs> เซลเซลน้องๆเออไอ้เบิร์ดไม่มันไม่อะไรแล้วมันไม่อีนางขังขอบแล้วชีวิตมันอ่ะ มันอยู่มาจนคุ้มละ แล้วจะไปวันนี้พรุ่งนี้ไม่เสียดายหรอกนั่นอ่ะ โอเคเก็บบรรยากาศมาฝากทุกท่านทุกคน โอเคนะคะคลิปนี้ก็ฝากไปแค่นี้นะคะ เอ่อยี่สิบนาทีนะสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกท่านทุกคนน้องๆเก็บบรรยากาศน้องๆเซลน้องๆไปด้วยนะร้อนค่ะทุกท่านก็เดินทะลุมาหลังบ้านนะก็อยู่กับน้องตุ๊กกี้น้องตุ๊กโปรตุเกสนะโอ้คลิปน้องตุ๊กปังนะอ่าเอ่อคลิปช็อตแตกนะเป็นหลักล้านหลักล้านนะ หลักล้านล้านนะก็ดีใจกับน้องด้วยเนาะ โอเคนะคะไปก่อนนะคะสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกท่านทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆขอบคุณกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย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  สวัสดีจ้า